ไปเมื่อเมื่อยามันเดี๋ยวคอยจัไปหาให้เจ้าดอกคอยจัไปหาให้เจ <sure> ้าดอกไปปะเอาสวิงเมื่อเอาสวิงเมื่อขยันสวิงมา่อฮสวิงสอนให้เจ้า เอนื่อยเชนน้ำตาหายแ้วเชนน้ำตาใหาแ้แม่เลยโอ้โหเชนน้ำตาใหาแ้นนาหาแม่เลยแต่เขาจะไปหาให้แตหลอกค้าให้มันเห็นมาอนีนี่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะแกคือเดี๋ยว์สมาอธิบายพี่น้องแมันพิมพ์คนมาเป็นเห็ด แว่นเหี้ยเนาะอินน้อยมันเด่นเนาะแว่นหนึ่งสลึงพี่น้องแว่นทองหนึ่งสลึงหนึ่งสลึงพี่น้องเพิ่นว่ามันเหี้ยอยู่นี่ตอนรถค่อยข้าเนี่ยเฮียหน่อยมันเด่นพี่น้องมันจะเห็นจะมตกหน่อย นี่รถมันอยู่นีนบ่บบบออยู่นี่ขันว่ามันตกมันบเห็นหอยตกตอนขอเบ่งตีมันก็อยู่แถวกลางนี่อยู่แถวกลางมันอยู่ยแถวเนงมุ่งเคม็มในมาหาสมุทแตบพี่น้อยม,มเจ๊ชิเห็น Nì... chắc vẫn nhẹ chút nào chắc bỏ được bảy hai vừng đi bỏ dưa họng ha bảy hai dưa cháu hôm qua vẫn đển แว่นอัน điều. Mình หามัน xây นําที่ ná พืชนึงพี่น้อง hả? ม,มันปอน้อนนันงคำว่านี้นี่วันกลางพี่ปองว่องรถดแทนไอ้หน่อยมันนั่งอยู่รถมันแฉบของม,มาเด่นมาเนี่ย เิ็นก็ว่ามันเฮียอยู่นี่เป็นประเ็น mùi hên độc huy nào này đợt không mạng đây cà xì มาเห็นมาเห็นถาบมาโดดพี่น้องนี่อันน้องดิ้งดิ้งหันนั่งอยู่นี้เนาะไปนนั่งให้โดดอยู่นี้พี่น้องกระเป๋าแม่เป็นเป็นฟ้าแบบนี้โดดกระรดข้านหันแม่ไปแดนไปเอาโจ๊กมาคุดเนาะพี่น้องคอยกับบอลเบิร์กเนาะมันก็เอาออกมาเล่นอือเอาแหวนพี่น้องมาเล่นเพราะว่ามันเหี้ยตรงนี้เหี้ยตรงป่องเนาะอือ เฮียลงปล่าขอว่าเฮียต้องจงเห็นห่อยได้พี่นองเลยหอยวาฬไงแต่มันเหียใส่สัแบแวนหนึน่งสะดึงพี่นองกันเตเป็นเงินไทยกับอเหมือนๆเป็นหมืน่มนหมดแด้พี่นองเลยแต่มันเป็นน,นักเรียนปัญหาสึกๆเนาะสว์สวยพีนองเลย หัวกระเซียแหวนกระเซียปีหนึ่งก็สวยแต่ว่าปีที่สวยจริงๆฮะบางมาปีหนังก็โชว์มีวะสวยสวยสวยพี่น้องจเดี๋ยวเนี่ยขอกดีเป็นยังไงความรูสึก เดี ik, pues ๋ยวจะเงินเจือหายไม่เหมันหบัคือมันเป็นจริงเดียวกลัวสิได้บะไรคะัเฮ้ยจะเงไหนจะให้กอกลชิได้บะยอดบัตรจนแบบบัตจุดบไซนะหย่าเมี่ยงเที่ยกระเทกไม่เยียทรั อย่ามันเสียอย่ามันเทียจนบันใส่ไปใส่เนี่ยมีแต่เบรดอันเดียวคนน่ะลองไปหาใส่ลองไปหาบางอย่างข่้นลองไปหาบางอย่างข่้นหาเจะลงถิ่มเฮียอยู่แถวเขึ้นแถวห้องมานมือเฮี้ยมือในจินมือตัดหนาหน่อยมือจะชิดชิดตัดหนา อุตสาหะมาหน้ามาชิออกมาถ่ายคลิปเนาะนี่เราเรารถ่ายออกมาเน่ะออกมาถ่ายคลิปเพราะว่าช่วงนี้คลิปก็มันมาไหลเงินยไหลครับเพื่อทว่าจินเออพากันน้องมาถ่ายคลิปเนาะมันอยู่บ้านกับว่ามียังถ่ายนะอันนอ้ขอกมาผู้เดียวคนกับมื้ใจถ่ายนะคนมากครับเขาหัวแค่นี้เพื่อถ่ายเพื่อถือกล่องถือยันให้เนาะ thật nhà đàn nhộn cả mà mà phụ đèo này Có đấy chuột phải nóng mà lắm Mới này Mà Mà hoa suội sắm Suối đi em Suội cả xe nữa Còn cả xe Ngoa cả hả lạ Cả cướp chết vẹt phận nó hả lạ Mà này cắt bên mờn hồi nãy Mờn cả... หกล้านเจ็ล้านเนี่ยนี uh ่สื uh <se uh ่อแต่ห้องไหนไหนสื่อแต่ราคาสองสามล้านพัสจะดึงหนึ่งค่ะมันขึ้นหอโคกเจ็ดล้านนะเป็นสื่อห้ิงนะก็บางทีปูขันนะเป็นกระใสเนาะเป็นกระใสเลยตะกี้มันใส่ Ôi đào thả thử lệ con gì mày Để có sự dụng thử lệ con hơi động Trên đây mà này mượn không, Kinh khẩu vào Kinh khẩu uhm? nào vào Mưa hượn vào Vậy khốn khó không động thật sẽ mượn à Mà mà cửa không chạy chạy khu vật giải. Hả Và đi Và đi, đi nè

เหยียบน้ำโอ้เหยียบกิ่ต้นผูกไปให้แม่เส้นหายให้แม่เส้นหายอะไอเมื่อเมืม่า ยังไงมันฝ่าขนาดเว้ยมันขนาดเกียร์ไทยฮะขึ้นขึ้นประเด็นเบียกซ้ำเมื่อีงเมื่อก่อนล่ะเบี้ยท่านเห็ดเมืออออเ่อก่อนแล้วผมไปจับหน้าอาจับทั้งหน้าผู้ผูไปนั่งทั้งหน้าผูไปจับทั้งหน้าขิงฟันหน่องไปจับไปเหยียบจิ้บเข่าไปฮะ กระจกขึ้นน้ำไรนะี่มันจะบ่ขึ้นเองเนี่ยอย่ามันฆ่าไปเมฮ้ย lần sẽ tốt là

ก็แดูะบอม่าละมันไ่เช nice <leader> ื่อแบบคนไทยเนีัยเราจะอมข้าวปไหนั่งนี่เด้มสัดภามาเพือนน้องเพื่อนเป็นจิงนะเห็นอยู่บมาหาอยู่เนบอกเห็นเสียกาดเสียนน้องพื่อน บานมันาเชียเป็นเกินไทยเป็นหมื่นผู้จักหนึ่งเสริงเนาะพี่น้องยี่หล้าของกูนี่เจ็ดล้านพี่เนาะกูเจ็ดหลานมันก็หมื่นกบหมื่นกว่าบาทได้พี่น้องเออถิ่มเงินหมื่นกว่าบาทชื่อซื้อหนึ่งเตะข้าวพคนน่ะก็ซื้อเหตุผลเนาะเตะข้าวข้ามว่าท่านขืนมาเนาะสองสามปีดังพี่เนาะสองปีสามปีดังตจกีซื้อสามหลานปะ เดี๋ยวมันขึ้นมาทบเครื่องเนาะทบเจ็ดหลานเลยทบเครื่องเสียดายเนองพี่นหนุ่ะมันต้องเสียใจเสียใจแห้หายชุบๆพี่น้หนุ่ยแม่น้ำจริงเสียใจสวยดีพี่น้องขอบคุณขาสวยดีสวย หัวเกษียข้ามเกียการิบดดวงมาไล่สำหรับคนอื่นแล้วพี่น้องแต่บัดดวงไล่สำหรับเขาเงินซ้ำหนึ่งก็เพื่อนสิห้าไล่พี่น้องหกเจ็ดล้านเงินเดือนเดือนหนึ่งก็ยังมาไล่อยู่หนึ่งสำหรับผู้ใดเขานี่เขาก็โอแข่นั่นนะนะมันก็ไลยสำหรับเขาเนาะไปพี่น้องขอกันที่พี่นาพี่น้องไหม